สกาเลนะ ตังพุทธังอภิปูชยามา อิมินาสกาเลนะ ตังธัมมังอภิปูชยามา อิมินาสกาเลนะ ตังสังฆังอภิปูชยามา ข้าพเจ้าทั้งหลายขอบูชา พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ด้วยเครื่องสักการะเหล่านี้
เอาเขียนเป็นไง
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิสวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโน ภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ มายังพันเต วิสุงวิสุงรักขณทายา ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามา ทุติยัมปิมายังพันเต วิสุงวิสุงรักขณทายาติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามา ตาติยัมปิมายังพันเต วิสุงวิสุงรักขณทายา ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามา
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังพุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุ พุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ติสรณัง ติสรณะ สมณัง
อิจิตัง
นิธิตัง
อามะพันเต
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อาทินนาทานาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉา จาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิ สีเลนะ สุขังติง สุขติงยันติเต
สาธุ
สีเลภโภคสัมปทา
สาธุ
สีเลนะสุ พุติงยันติ ปัสมาสีเล
สีลัง
สีลัง
วิโส
โสยะเท
สาธุ
พระมาจโรกาธิปติสัมปติกัตันจริยันทิวรามยาจตา สันติตัสสะปรชังชาติกา เทเตตุธรรมังอนุกัมปิมังปะทา
ดันต้นไม้อันไว้เพิ่นว่าดันไปไม้
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ จัตตโรทุลันพา โลเกพุทธปภาโท จะลันโพ ธัมโม จะลันโพโลเก จะทุลันโพ สัทธาสัมปันโน ทุลันโพ ณ บัดนี้ อาตมาจะได้แสดงพระ พระธรรม พระศาสนาพันนาอานิสงส์แห่งการบวชพอเป็นเครื่องประดับสติปัญญา เพิ่มพูนประสาทะ ศรัทธา ของท่านปัจจัยปัจจัยทานดีทั้งหลาย มีท่านเจ้าภาพเป็นประธาน โดยสมควรแก่เวลา ด้วยวันนี้ท่านเจ้าภาพได้ปรารภการทำบุญคืนบวช ให้เป็นภิกขุหรือสามเณรใน บวรพระพุทธศาสนาด้วย บวร พุทธศาสนา ด้วยมีปรีชาพิจารณา เห็นแท้ตามพระพุทธ ฎีกาแห่งสมเด็จพระบรมศาสดา ดังที่ได้อัญเชิญมาเป็นมิเข มิเขต ตบทณเบื้องต้นว่า จัตตโรทุ ลันพาโลเกเป็นต้น ด้วยความว่า สภาพอันสัตว์ ได้ด้วยยากในโลกนี้มีสี่ประการคือ อุบัติ ขึ้นแห่งพระพุทธเจ้าหนึ่ง การสดับตรับฟังพระธรรมพระศาสนาของพระพุทธเจ้านั้นหนึ่ง การบวชเป็นภิกขุหรือสามเณรหนึ่ง บุคคลผู้ถึงพร้อมด้วยศรัทธาความเชื่อในคุณพระรัตนตรัยหนึ่ง สภาพทั้งสี่ดังกล่าวมานี้ นับเป็นของที่ได้ด้วยยาก บุคคลจะได้ประสบแต่ละอย่าง ล้วนต้องอาศัยวาสนาบารมีที่ได้สั่ง อบรมมา ถ้าหาไม่แล้วก็ไม่สามารถที่จะได้ประสบแม้แต่อย่างใดอย่างหนึ่ง อันการที่ท่านทั้งหลายได้เกิดมาพบพระพุทธศาสนา ได้สดับตรับฟังพระธรรม พระ ศาสดาเทศนา ได้เป็นสัมมาทิฏฐิบุคคล มีความเลื่อมใสในพระพุทธศาสนา นับว่าได้ ที่หาได้อย่างสามประการแล้ว ยังขาดอีก สิ่งหนึ่ง คือบรรพชานี่แหละเป็น เป็นที่สุดยิ่ง เป็นที่โมทนาการแห่ง พระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์เสมอมา เป็นบารมีอันยิ่งใหญ่ที่พระพุทธบริษัทจำต้องกระวนกระวายบำเพ็ญให้ไปจนได้ เพื่อให้ครบสี่ประการ ก็สังขารคือนามรูปนี้เล่า ล้วนมีสภาพ ภาวะเป็นอนิจจังไม่เที่ยงแท้ หาแก่นสารมิได้ ไม่จีรังยั่งยืน วันคืนย่อมล่วงไปมิได้หยุดยั้ง ชีวิตคนเราและสัตว์โลกนี้ เล่าก็ล้วนมีอันหมดสิ้นไป ไม่คงอยู่ได้ตลอดกาลนาน ครั้งถึงมรณกาลเข้า ก็ไม่มีผู้ใดสามารถนำทรัพย์สมบัติใดๆติดตัวไปได้เลย โดยสุดแม้แต่อัตภาพร่างกายก็ไม่มีใครเอาไปได้ ด้วยเหตุนี้ พระผู้มีพระภาคเจ้าจึงตรัสเตือนให้พระพุทธบริษัทรีบ เร่งบำเพ็ญกุศลเสียในเวลาที่ยังมีชีวิตอยู่
ทางไป อย่าไปทางมันจริง
เพราะกุศล เพราะบุญกุศลเท่านั้นที่จะติดตาม นำบุคคลไปเกิดในสู่สุคติภพได้ หากมัวชักช้ามัจจุราชก็จะขวาชีวิตไปเสียก่อน เพราะการที่ผัดผ่อนกับความตายนั้นหาไม่ได้ สมด้วยเทศนาในพระพุทธ ภาษิตในธรรมบท คุพกานิกายว่า อัญเชวะ อิจมา ปะ ตังโก จัญญามรณัง สุเว สุเว หิโน สังข ลันเตนะ มหาเสเนเน นะมัจจุนา ความเพียรพยายามในการทำบุญกุศล บุคคล ควรเร่งทำเสียในวันนี้ คือในวันที่ยังมีชีวิตอยู่ ที่ที่เดียว ใครเล่าจะรู้ได้ว่าความตายจะมาถึง วันพรุ่งนี้เมื่อรืนนี้ เพราะเหตุการเหตุว่าการที่จะขอผัดผ่อน